Welcome to Arena of Valor.
มาเล่นก่อนเล่นก่อนแชทกับสาวอยู่
Prepare to
เปล่าไม่ใช่แล้วหรอก ผมโกหก โอเค ไอเทมนี้รูนนี้โอเคแฟนมาฝั่งนี้โอเค บาสเชียร์ใครพี่ผมเชียร์เลเกอร์ครับผมตกรอบไปแล้ว มันจบบนไว้ยบน3จ้า ตัดต่อไปก่อนจ้าตอนนี้ยิงไม่เข้าจ้า
An enemy has been defeated.
Hang on, I'm on my way.
An enemy has been defeated.
โอ้ยยิงไม่โดน
Dragon and Slayer have appeared.
ตีไม่ได้นะขอกลับบ้านอ่ะ เฮ้ยไปจับเขา ถามยังว่าเราพร้อมไหม
Has been defeated.
ไปก่อนครับไม่ไหวแล้วครับ
You have defeated an enemy.
สวัสดีครับ
Ally has
ตั้งแต่ดูพี่กิตมาพี่เขาเล่นตัวอะไรก็โหดไม่จริงผมบอกเลยฟลอเรนติโน่อย่างเงี้ยผมเล่นไม่เป็นนะ ผมฝึกแล้วผมฝึกแบบ 40-50 เกมแล้วเว้ย ผมเล่นไม่ได้เว้ยตัวเชี่ยเนี่ย
Ultimate is not ready.
<laughs> ไอ้ฮายาเตะนี่เดี๋ยวเจอกันนะจริงๆบอกเลย
An enemy has been defeated.
ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวเจอกัน มาทำสไลด์ปลาดาวกระจายเนี่ย
Keep an eye on the tower.
ผมต้องเพ่นว่ะโอเมนขึ้นว่ะใช่ป่าวะ ไม่มั่นใจ ไม่ขึ้นใช่ไหม ไม่ขึ้นเลยแต่โซซาต้ามา สวัสดีครับ พูดดูคลิปยอมาครับนี่ไงดูของจริงเลยน้อง ของจริงเขาเล่นกันอย่างนี้ เล่นเซตเหมือนในคลิปเลยนะผมว่าเซตเนี้ยแจ่มสุดละ เกินไปไหมอยู่ในย่านนั่นน่ะโอ้โห เกินไปหรือเปล่าจะเอาให้ได้นะ
Ultimate is not ready.
ผมว่าบนแม่งรับไม่ไหวแล้วว่ะ ผมกันไม่ได้ว่ะ มันจะเอาว่ะผมอยู่ตัวเดียวว่ะ ผมไม่ไหวว่ะผมปล่อยนะครับ ผมปล่อยนะครับผมบอกเลย <laughs> ผมปล่อยครับผม
Tower has been destroyed.
กันไปก็กันไม่ได้นะครับ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
เฮ้ยทำไมนาคอสโดนวิปโซโล่ในป้อมเหรอ หรือว่ายังไง
An ally has been defeated.
เฮ้ยนาคอสโดนโซโล่อีกแล้ว
Shut down.
เอาตายกันอีกโอ้โห ทำไมชอบบูตอนไม่มียอนล่ะเพื่อน นี่ไงก็บอกแล้วว่าอย่าเดินแถวยอน
Your tower has been destroyed.
มันบินมันบิน
Enemy ultimate.
โอ้โห ทำไมฟิลเดอร์ซันระยะผลักแม่งใกล้เกินว่ะผมว่า ใกล้เกินความจริงเมื่อกี้นี่ถ้าแบบผลักวิบได้นะผมแม่งซอยสู้ได้เลยนะครับเมื่อกี้
Enemy double kill. Shut down. Enemy triple kill.
กินลงคลิปด้วย
You have defeated an enemy.
เลื่อยป้อมเหลือหนึ่งวิตีมัน
Team has destroyed.
เฮ้ย มาเดี๋ยวขึ้นเป็นกรงเล็บ ผมว่าในนี้มีว่ะ สวัสดีครับ ไหวเกมนี้ไหวดูเงินผม 7,000 กว่าโอ้โหโคตรรวย แต่เงินทั้งทีมตามอยู่ประมาณ 3,000 โอ้ my god
An ally has been defeated.
โอ้ตายง่ายเกิน เฮ้ยนาคอสตายอีกแล้ว
An ally has been defeated.
เฮ้ยตายอีกแล้ว
Retreat.
เกินไปเกินไปเกินไป วิบเกินไป
Your tower has been destroyed.
Retreat.
Your tower has been destroyed.
<laughs> ผมฟิกก่อนเลยครับผมกลัวแหก
You have defeated an enemy.
Your tower has been destroyed. Ultimate. An ally has been defeated. Enemy on.
เฮ้ยนาคอตายอีกแล้วอ่ะเกินไปเปล่าโอ้โหนี่ผมโคตรแบกแล้วนะ เป็นไงเซตเหมือนในคลิปโคตรแรงเห็นไหม เซตเหมือนในคลิปนี่โคตรแรงเลยนะครับผมบอกเลยของจริงเซตเนี้ยของจริงเลยเนี่ยเดี๋ยวเราได้มุลานะกูรูดที่แตก ถ้าทีมมันไม่ตายเอ้ยแล้วทำไมทีมมันตายกันรัวๆเลยวะเฮ้ย ดูรูนซะก่อนดูเซตพี่ซะก่อนน้องดูของจริงของจริงอยู่นี่น้องอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าหนีอย่าหนีเมื่อกี้มึงสไลด์หากูอยู่เลยมานี่ <laughs> มหาเทพจุติ
Ability is ready.
ไม่ได้หญ้าด้านข้างนี่มองไม่เห็นเลยวะ มืดตื้อ
Enemy bloodbath. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ทีมงานเราถอยอะ เฮ้ยวิบวิบ อย่ามาซ่าวิบเมื่อกี้เองนั่นใส่เราเหรอฮะ ของฟูโคตรๆก็มาดิ นี่เหมือนในคลิปเป๊ะผมบอกเลยเซตนี้ ลูกขี้แตก มา ของจริง มา รูดสดไหม รูดสดไม่เข้าอ่ะเพื่อน <laughs> ผมไม่ต้องเอาดาบแดงนะดาบแดงไม่ค่อยจะเป็นนะ ออกก่อเกิดคุ้มกว่าเพราะว่าตอนนี้มันเลทเกมแล้วถ้าผมแพ้ถ้าผมตายคือแพ้เลยนะทีมอะ มาเพื่อนลุยกลาง อย่าเดินนำ อย่าประมาทอย่าประมาทยกสองยกสอง <laughs> อย่าประมาทอย่าประมาทอย่าประมาทยกสองยกสองเพื่อน เดี๋ยวเราเวฟดันเลนกลางหน่อยนะ ผมแม่งต้องไปปล่อยมังกรในป้อมว่ะหลอนๆเหมือนกันนะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
ปล่อยนี่ดีกว่า คีบเว็บกลางเขาเคลียร์อยู่ อย่าประมาทอย่าประมาทจะแตกครับผมโอเมนที่ว่าอึดก็มาดิเอาเข้ามาอย่างนี้ทำใจก่อนนะทาจิ
Legendary!
ตายหมดตายหมดมาก็มาดิครับ ยอนเลดไงเอ้ยเซตมันดีผมบอกเลยว่าเซตที่ผมใช้มันดีที่สุดในโลกแล้วครับ ไม่ได้เลดครับผม อันนี้คือไม่มีดาบแดงนะครับไม่มีดาบแดงแต่แม่งโคตรแรงเลยเว้ย <laughs> คือแรงชิบหายเลย ผมจะไม่เสี่ยงออกผมจะไม่เสี่ยงแบบว่าไม่มีก่อเกิดว่ะเพราะว่ามันเลทมากแล้ว ยังไงก่อเกิดก็ต้องมีนะครับตอนนี้ โอ้ยลายเด้งรัวๆเลยว่ะ โอ้ยป้อมตีผม
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ตีบ้านก่อนแล้วกันเอาชัวร์ครับผม
Nice assist. All enemy towers are down.
หมด16 คิวไป
Don't overextend. Get back to farming.
โอเคครับผม เทพยอนของจริง ก็เซตมันดีผมบอกแล้วว่าต้องใช้เซตนี้นะครับผมไอ้ดาบแดงไม่ต้องออกแล้วนะครับยอนอ่ะ SS นี้วนอยู่30ดาว ยังไม่ supreme เลยอ๋อ ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เอ้ย73ดาวก็ยังไม่ตึงกับยอนพี่อะครับน้องๆ เกินไปไหมอะ 39% รูดไป16โคตรโคตรนี่เลยนะโคตรแรงเลยอะ จริงผมว่าเซตเนี้ยมันโคตรโหดเลยเว้ยไอ้ทารอนเซลิงสติงแล้วก็กรงเล็บเนี่ยโหดมากเลย ยิงเข้าทุกตัว